สวัสดีครับทุกท่านครับ วันนี้ผมอยู่ที่โรงพยาบาลมหาวิทยาลัยบูรพาครับ เรามีความภูมิใจและยินดีอย่างยิ่งครับที่ได้มีการ ฉีดวัคซีนให้กับบุคลากรของมหาวิทยาลัยบูรพาซึ่งเราเองก็ต้องทำงานกับชุมชนดูแลนิสิตแล้วก็บุคลากรทางการแพทย์เราก็จำนวนมากนะครับ ทุกคนก็พร้อมใจกันที่จะมาฉีดวัคซีนเพื่อความมั่นใจเพื่อตัวเองจะได้ปลอดภัยแล้วก็สังคมปลอดภัยเพื่อให้เกิดภูมิคุ้มกันหมู่นะครับก็ขอความกรุณาอย่าลังเลนะครับฉีดวัคซีนนะครับ แล้วประเทศไทยเราจะได้ปลอดภัยครับขอบคุณครับ
ก็ทางคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยบูรพานะครับวันนี้ได้จัดฉีดวัคซีนให้กับบุคลากรของมหาวิทยาลัยก็ขอเชิญชวนให้มาฉีดวัคซีนกันเยอะๆนะฮะเพื่อที่เราจะได้สามารถยับยั้งการแพร่ระบาดของเชื้อโควิดได้รวดเร็วขึ้นนะฮะอย่างน้อยต้องได้สัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากรนะครับผลข้างเคียงของวัคซีนเองเนี่ยส่วนใหญ่จะไม่รุนแรงถ้าถ้ามีอาการอะไรเกิดขึ้นเนี่ยก็สามารถที่จะรักษาได้อย่างทันท่วงทีเพราะว่าท่านมาฉีดอยู่ในโรงพยาบาลในการเตรียมตัวในการฉีดเนี่ยขอให้ท่านพักผ่อนให้เพียงพอนะฮะแล้วตอนเช้าก็ทานอาหารนะตามปกติดื่มน้ำให้มากๆนะฮะอย่าวิตกกังวลถ้าท่านมีโรคประจำตัวก็อย่าลืมทานยาประจำตัวของท่านมาก่อนที่จะฉีดวัคซีน
จริงๆก็หาอยู่พักใหญ่เหมือนกันค่ะแล้วก็ คิดว่ามั่นใจในตัววัคซีนณขณะนี้ที่มีอยู่อะค่ะ
จริงๆก็มีหาข้อมูลเกี่ยวกับวัคซีนชนิดต่างๆมาบ้างนะคะแล้วก็ตามข่าวสารเว็บไซต์ต่างๆนะคะ
ก็อ่านข่าวนะคะข้อมูลหลักๆที่ก็ต้องเป็นแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถืออย่างเช่นโรงพยาบาลศิริราชราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์หรือว่าแม้กระทั่ง บี ยู เอช ของเรานะคะ
ก็ศึกษามาบ้างนะคะว่าวัคซีนแต่ละตัวน่ะทำมาจากอะไรแต่ก็พบว่าทุกตัวเนี่ยปลอดภัยหมดก็เลยมั่นใจที่จะมาฉีดวัคซีนค่ะ
มีทั้ง สื่อต่างๆครับทั้งทางโทรทัศน์สื่อออนไลน์สื่อโซเชียลครับ
แอปหมอชนะแอปหมอพร้อมแล้วก็ติดตามข่าวสารผ่านทางโทรทัศน์ค่ะ
ด้วยความที่เรามาจากสถาบันวิทยาศาสตร์ทางทะเลมบูรพานะคะก็พบปะผู้คนมากมายนะคะก็เลยตัดสินใจว่าฉีดดีกว่าไม่ฉีดค่ะ
ก็จะมีคุณพ่อคุณแม่ผู้สูงอายุที่อยู่ในบ้านนะคะแล้วก็มีเด็กเล็กอยู่รวมทั้งตัวเองก็ต้องออกไปซื้อกับข้าวที่ตลาดเนี่ยก็มีความเสี่ยงก็เลยตัดสินใจที่จะมาฉีดค่ะ
ถ้าอยู่ที่ออฟฟิศนะคะคือระบบการทำงานปกติเนี่ยเราต้องมีติดต่ออาจารย์ติดต่อนิสิตเนี่ยค่ะติดต่อผู้ปกครองบ้างก็มีความเสี่ยงอยู่บ้างค่ะ
พี่ต้องมาทำงานในทุกๆวันนะคะ เพราะว่าอยู่ในส่วนของกองกลางก็จะต้องมีการพบปะเจอผู้คนมากมายอะค่ะ มันก็มีความเสี่ยงในการที่มาประสานงานตรงนี้อะค่ะ
ขนาดอยู่ที่บ้านออกไปแค่นี้นะครับชลบุรีออกไทม์ไลน์มาเนี่ยผมโดนไปสามที่เลยทีเดียว ที่ที่ไปครับเอาที่แค่ไปซื้อของเท่านั้นแหละครับไปตลาดนัดก็โดนไปซูเปอร์มาร์เก็ตก็โดนไทม์ไลน์เหมือนกันโดนไปหมดสามทีเลยครับ
มีเรื่องของการอยู่กับคนหมู่มากเรื่องจัดอบรมบ้างนะครับก่อนหน้านั้น ความเสี่ยงที่นี้จริงๆแล้วเป็นความวิตกกังวลนะครับแต่ว่าเราก็ดูแลตัวเองตลอดเวลานะครับ
ต้องออกไปซื้อของข้างนอกอะค่ะ อย่างเราต้องมีการตุนเสบียงใช่ไหมคะ ซื้อของตามซูเปอร์มาร์เก็ตต่างๆ เพื่อมาประกอบอาหารทานเองในบ้าน ก็จะเป็นจุดที่มีความเสี่ยงตรงนั้นค่ะ
ก็วิตกกังวลนะเพราะมันก็มีข่าวสารที่ว่าด้วยเรื่องของแบบเออบางคนมี side effect ต่างๆนานาพวกนี้นะครับแต่ว่าก็รู้สึกว่าก็อยากฉีดมากกว่า
ก็มีความกังวลเล็กน้อยว่าเราจะมีอาการข้างเคียงหรือจะมีอาการ อาการที่ไม่อยากไม่ไม่ไม่อยากให้เกิดหรือเปล่า
ไม่ไม่มีความกังวลเลยครับคือมีพอเราเราโดนความถี่ของไทม์ไลน์ที่ประกาศออกมาของแต่ละทีเนี่ย ทำให้เรามีความต้องการที่อยากจะฉีดวัคซีนให้เร็วที่สุดเท่านั้นเองครับ
ก่อนหน้าที่จะฉีดจริงๆแอบกังวลนิดนึงแต่คิดว่ามันมันแทบจะแบบ rare case มากๆที่จะมี side effect คือเรากังวลในมุมว่าเราเลี้ยงลูกเองแล้วอยู่อยู่กันสองคนเพราะฉะนั้นก็จะต้องฉีดคนละช่วงเวลาเพราะถ้า worst case ก็ต้องมีคนดูลูกค่ะ
ทุกคนน่าจะกังวลแต่ว่าถ้าเออถ้าเราเตรียมตัวนะคะตามที่คุณหมอแนะนำว่าต้องทำปฏิบัติตัวยังไงก่อนฉีดวัคซีนก็น่าจะคลายกังวลได้ค่ะ
แรกๆก็กังวลนะคะวิตกกลัวจะมีอาการแพ้แต่พอได้เห็นข้อมูลแล้วว่ามีความปลอดภัยก็เลยมั่นใจที่จะมาฉีดค่ะ
พี่ก็กังวลอาจจะตามข่าวแต่วันนี้พี่เตรียมตัวมาดีกินข้าวให้อิ่มกินน้ำเยอะๆแล้วก็นอนหลับพักผ่อนถือว่าโอเคค่ะโดยรวม
ก็มีกังวลเหมือนกันนะตื่นเต้นนะเพราะว่าวัคซีนอันนี้มันก็ตัวใหม่เนาะเราไม่เคยฉีดมาก่อนแล้วเราก็ไม่รู้ว่า ฉีดแล้วมันจะมีผลอะไรไหมข่าวอะไรก็มีเยอะแยะแต่ก็ด้วยความที่ การทำงานของเราอ่ะเราต้องติดต่อผู้คนนะก็เลยตัดสินใจว่าเรามาฉีดดีกว่าปกป้องตัวเองแล้วก็ใน ที่ทำงานด้วยอะค่ะ
ก็กังวลนิดหน่อยค่ะแต่ว่าจากการหาข้อมูลแล้วนะคะก็คิดว่าการฉีด น่าจะอันตรายน้อยกว่าที่เราไม่ฉีดอะไรเลยกับเผชิญกับโควิดค่ะ
มันมีข่าวกระแสข่าวเยอะมากเลยว่าฉีดแล้วจะยังไงดีแต่ว่าก่อนหน้านี้ประมาณสัก สองสาม วันเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยไม่ต้องกังวลแล้วมันถึงเวลาที่เราต้องฉีดฉะนั้นความกังวลใจก่อนหน้านี้ไม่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 ได้รู้สึกว่ากังวลแล้วเพราะรู้สึกว่าเอ๊ะจำเป็นต้องฉีดแล้วอะไรเงี้ยครับ
ตอนนี้ไม่มีอาการอะไรเลยค่ะ ไม่เป็นไรเลย ก็รู้สึกปกติค่ะ
ตอนนี้ยังไม่มีอาการอะไรนะคะ ก็ยังปกติอยู่ค่ะ
ไม่มีอะไรเลยค่ะ ปกติมาก ตอนฉีดก็อาจารย์คณะพยาบาลมือนิ่มมากค่ะ
ก็ไม่มีอาการอะไรนะคะ นอกจากมีความรู้สึกว่าง่วงนอนเฉยๆ แล้วก็อยากกาแฟเฉยๆ เท่านั้นเองค่ะ
เมื่อฉีดแล้วนะคะ ก็ไม่มีอาการผิดปกติค่ะ ตอนนี้ก็กำลังนั่งรอสังเกตอาการ สามสิบ นาทีก็ใกล้จะครบแล้วค่ะ ก็ไม่พบอาการผิดปกติใดๆค่ะ
ไม่มีครับ ไม่มี แล้วก็อาจจะมีเอ่ออาจจะมีตึงๆตรงตรงที่บริเวณที่ฉีดนิดหน่อย แต่ก็คือน้อยมากนะครับผม
ไม่ตอนนี้ไม่มีความผิดปกติอะไรนะครับ แล้วก็ตอนฉีดเนี่ยก็ไม่รู้สึกว่ามันมีอะไรผิดปกติเนี่ยฮะครับ รู้สึกสบายๆ อันหนึ่งที่เปลี่ยนก็คือมันรู้สึกสบายใจ <laughs> สบายใจแล้วก็โล่งมากอะไรเงี้ยฮะครับผม
ตอนฉีดนี่แบบตื่นเต้นมากเลยอ่ะ แต่ว่าพอฉีดเสร็จแล้วรู้สึกสบายใจอะค่ะ นี่นับรอวันเข็มที่สองแล้ว <laughs> ตื่นเต้น
ถ้าเกิดมีโอกาสนะคะ ได้รับโอกาสให้ให้ฉีดก็ ช่วยมาฉีดนะ <laughs> เพื่อเพื่อเป็นการป้องกันตัวเองนะคะ แล้วก็คนรอบข้างได้ด้วยนะคะค่ะ
เนี่ยอยากแนะนำให้ทุกคนนะคะ ฉีดวัคซีนค่ะ ก็เพื่อบรรเทาความรุนแรงของโรคโควิด สิบเก้า นะคะ ก็เกิดภูมิคุ้มกันหมู่ เพื่อให้เราได้กลับมาสู่ภาวะปกติโดยเร็วค่ะ
มาฉีดเถอะค่ะ เป็นการรับผิดชอบต่อสังคม รับผิดชอบต่อตัวเอง แล้วก็เพื่อเพื่อโลกเราเพื่อประเทศเราค่ะ
อยากจะบอกว่าไม่ต้องลังเลเลยนะคะ มาช่วยกันฉีดเพื่อรับผิดชอบต่อสังคมค่ะ
เจ้าหน้าที่พยาบาลดูแลดีหมด และที่สำคัญคือมือเบามาก ไม่รู้สึกเลยว่าฉีดแล้วอะค่ะ ไม่ต้องกลัวค่ะ มาฉีดกันเถอะค่ะ
จริงๆแล้วเรื่องการฉีดวัคซีนก็เป็นสิทธิส่วนบุคคลนะคะ กับการที่ใครตัดสินใจที่จะฉีดหรือไม่ฉีดอะค่ะ แต่คิดว่าถ้ามาฉีดเนี่ยน่าจะมีความเสี่ยงต่ำกว่าไม่ฉีดอะค่ะ อย่างน้อยๆเนี่ยถ้าเกิดเราเกิดไปแจ็คพอตจับพลัดจับผลูติดเชื้อโควิด สิบเก้า มาเนี่ยความรุนแรงของโรคก็น่าจะเบาบางกว่าบุคคลที่ไม่ได้ฉีดวัคซีนนะคะ
คิดว่ามันเป็นความจำเป็นแล้วแหละที่เราอาจจะต้องดูแลร่วมรับผิดชอบทั้งตัวเองกับคนอื่นด้วยอย่างเงี้ยครับคิดว่าถ้าเรามีโอกาสได้รับวัคซีนเนี่ยจำเป็นที่ต้องมาฉีดเลยนะครับแล้วก็การฉีดเนี่ยมันไม่ได้น่ากลัวเลยนะครับ
เราไม่สามารถคาดเดาได้เลยนะครับว่าเราจะไปเจอ กับใครเมื่อไหร่ยังไง นะครับ เพราะฉะนั้นการฉีดวัคซีนก็ถือว่าเป็นการป้องกันตัวเอง แล้วก็เป็นการลดนะครับความเสียหายที่เกิดขึ้นต่อสุขภาพของตัวเองครับในอนาคตครับได้ดีที่สุดครับ
คือเข้าใจนะครับแล้วก็เคารพการตัดสินใจของแต่ละคนมากๆเพราะว่าแต่ว่าตอนนี้คือเราก็มีช้อยส์ในการเลือกเยอะแยะมากมายเลย แต่ว่าเอาประสบการณ์ของตัวเองเนี่ยแล้วก็ได้มาฉีดเนี่ยนะครับ ก็ยังไม่รู้สึกว่าเกิดผลเสียอะไร แล้วก็รู้สึกว่าอุ่นใจขึ้น การมาฉีดครั้งนี้ครับก็เป็นสวัสดิการที่ดีมากที่อยากจะเชิญชวนให้ทุกท่านมาฉีดเหมือนกันครับ
วันนี้เป็นวันที่ดีมากๆเลยนะครับที่ ทุกท่านนะครับที่เป็นบุคลากรมหาวิทยาลัยบูรพาได้มีโอกาสฉีดวัคซีนเข้าถึงวัคซีนนะครับ วัคซีนที่ดีที่สุดคือวัคซีนที่ฉีดได้เร็วที่สุดนะครับ วันนี้แล้วนะครับพวกเรา หนึ่งพันสองร้อย คนนะครับ เป็นผู้ที่ได้รับการจัดสรรในการฉีดวัคซีนนะครับ ฉีดวัคซีนนะครับ หยุดเชื้อเพื่อชาตินะครับ